ด้วย และก่อนที่เราจะได้ชมและอยู่ในภวังค์ของความเร้นลับในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ซึ่งในเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เราจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆ แต่ว่าตอนนี้ครับเราไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกันบนเวทีครับ
สวยเลย
เจอกันนะพี่น้ำแข็ง
เอาเลยเข้าไปเลยลูก
และเมื่อเรารับรู้สิ่งที่เป็นอาถรรพ์เหล่านี้ก็จึงเกิดขึ้น สามารถเราได้ชมกับประชาชนทั่วไปนะครับผู้ที่มีเกียรตินะครับที่อยู่ที่นี่
เอาเสียงไปข้างเลยเมียเสียงไปข้างเลย เอาเอาไปข้างอีก เออ
ค่อยๆเที่ยวแบบใจเย็นๆเวลาได้เต็มที่เลย
ไปเยอะ
เก้าทัศนะ
อ่ามัดลงแมนเก้าชั้น
สวัสดีครับ
ดาวมาก
สวยจังเลย
เราบัตรให้ผู้จัดการน้ำแข็ง
ออฟสุรพล
หาตั้งนาน
ขอโทษนะครับ
เอาที่หนูสวย
จะเอาไปลงร้านอยู่นะ ร้านเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแม่
ดิวธีรพัฒน์
แมนบอล
การติดต่อแต่ว่าพวกนั้นมันบ่ตก
เต็ม
แล้วก็ซับเปลี่ยน
บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้ำแข็งทิพวรรณ เน็ตนฤพล
ไปเลยเหรอ เดี๋ยวไปย่างไก่กันว่าไดเดี๋ยวสิเหยียบกัน
เบล นิพาดา
อันนี้หนูจะจับชายไหม
ออมแอมเพชรบ้านแพง อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง
เลิศเลิศเลิศ เลิศลูก โอ้ยสวยมาก น่ารักมาก
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ บอสโจ ยมนินทร์นามวงศาและครอบครัว
น่ารักมาก ปะเรา
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสโจและโจมานินซอนุชน้องลำเพลินน้องลำแพนและน้องยูทูบครับ และขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงของคายอ้อครับ
ดอกไม้ธูปเทียนไข่ขาวเหล่าพอง แป้งป่องแพรว่าแวนวี ตั้งคอย่อหายไหวอัน เชิญก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง อย่าลบหลู่วิชาครูบาอาจารย์อย่าเกียจคร้านถือของของพลังบ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือเกี่ยวบ้านเพียงปีเดียวชีวิต โตกำเพิ่นลืมคำสอนสั่ง จือเอาจำเอามาใส่ใจ เสมอ ให้อ่อยอไว้ให้ไหลแลนทางก่อนยามก่อนให้แทนหายปีกายให้งามงอนยามหอยามลำให้เสียงใสวอนวอนให้ฟังกะสะออนหลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดให้ลืมพันของกากองปัญญาเบาจาบ่ร้องไห้ตั้งหอยกลูกท้ายออกมากราบไหว้ให้โชคดีมีชัยสาธุเด้อ โอมพุทโธอ้อ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อย อ้อใหญ่ อ้อดวงของเท่า สามสิบพยาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะทะ โมกรุณา พุทธาทา ทายินดี ณเอ็นดู ณเมตตา ณจงบังเกิด กับลูกกับหลาน กับเหล่าบริวารด้วยเถิด